เปิดดวงวันนี้ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีเมถุนจะเป็นเช่นไร ทำแบบไหนถึงได้ดีมีโชคลาภ แล้วเงินจะมาจากช่องทางไหนบ้าง ถ้ามีปัญหาก็บอกทางแก้ก่อนอีก ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีมิถุนครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแป๊บๆอาจารย์ก็ได้ทำออกคำพยากรณ์ถึงคลิปสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ เพราะอาจารย์จะดูให้ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนถึงสิ้นปีกันไปเลยนะครับ แบบละเอียดละเอียดแน่นๆจุกๆกันเลยนะครับ ตรงนี้ และที่สำคัญอาจารย์มาในธีมฤดูหนาวหิมะตกนะครับ ให้ทุกท่านได้ฟังจะได้เย็นกายสบายใจ ถ้ามีปัญหาตรงไหนอาจารย์บอกทางแก้เรารอดก่อนอย่างแน่นอนนะครับ และหลังจากจบคลิปนี้ไปนะครับ สิบสอง ราศีสิ้นปี อาจารย์จะทำคลิปสวัสดีปีใหม่ครับ เป็นของขวัญให้ท่านผู้ฟังทุกคนเลยนะครับ ก็คือชาวลัคนาราศีมิถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นเช่นไร โอ้โห ทั้งปีเลยนะครับ ติดตามรับชมกันได้นะครับ ตรงนี้ ในช่วงเวลานี้อาจารย์ก็ยังจะบอกครับว่าจะดูให้ครบทั้ง ห้า เรื่องนี้เลยแบบละเอียด หัวข้อไหนติดอะไรบอกทางแก้เราจะได้รอดก่อนเนี่ย แล้วก็เลขนำโชคท้ายคลิปอีกด้วยครับ จะได้มีโชคมีลาภร่ำรวยส่งท้ายปลายปีกันนะครับ ตรงนี้ มาเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยครับ ชาวราศีมิถุนนะครับ ก็คือดาวพุธครับ ตัวแต่แห่งการเจรจาติดต่อสื่อสาร แต่ก็ต้องบอกครับว่าในช่วงห้วงเวลานี้นะครับ ดาวพุธเรานะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ถึงวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย โคจรอยู่ในภพอรินะครับ แสดงว่าต้องไปบุกเบิกแก้ไขแก้ปัญหาก่อนนะครับ ทำไปเลยยอมสู้ยอมลุยยอมเหนื่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์ก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะย้ายครับ มาเล็งลัคนาตน และตามคัมภีร์โหราศาสตร์ได้เป็นนระอุดมเกณฑ์ โอ้โห เรียกว่าตัวเองจะเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ทำอะไรก็จะสำเร็จได้ด้วยตัวเราเอง แต่มีเงื่อนไขดังนี้ เนื่องจากดาวพุธที่เป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยเป็นปะด้วย แสดงว่ามันจะเกิดจากความไม่พร้อม ไม่ได้เกิดความสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องไปคาดหวังต้องดีแล้วค่อยทำ ทำทั้งๆที่มันยังไม่ดีไม่พร้อมนี่แหละ และจะนำตนให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดธันวาคม เพราะเดี๋ยวดาวพุธก็จะเดินถอยหลังพักองศานะครับ กลับมาอยู่ในเรือนอริให้เราต้องบุกเบิกอีกรอบนึงนะครับ ให้เราต้องดูแลสุขภาพอีกรอบนึง อะไรแบบนี้ แต่ผมบอกได้เลยว่าช่วงที่พุธพักเนี่ยเจ็ดธันวาไปแล้วนะครับ ถึงสิ้นปีเนี่ย พักแปลว่างานเก่าๆ ของเก่าๆ สินค้าเก่าๆ เอากลับมาทำ จะขายดี อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ โปรเจกต์เก่าๆอะไรที่คิดว่า ยังทำไม่เสร็จหรือเลิกล้มความตั้งใจเอากลับมาทำใหม่ครับอันนี้จะดีแต่ก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยก็มีสิทธิ์ที่โรคเก่าจะกำเริบนะครับ และก็หมายถึงการเจรจาติดต่อสื่อสารโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ข้อมูล database อะไรต่างๆเนี่ย save ไว้นะครับ backup สำรองข้อมูลไว้ด้วย เพราะการที่ดาวพุธ เป็นอริเนี่ยมักจะหาย hang อะไรอย่างเงี้ยได้เราจะได้สำรองไว้แล้วเราจะได้รอดนี่คือทางแก้นะครับหรือจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ติดต่อมาก็อย่าไปหลงเชื่อ นะครับโอ้โหจะให้เงินให้ทองคุณได้นั่นได้นี่แต่คุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมตรงนั้นตรงนี้ไอเนี่ยหลอกทั้งเพหรือเบอร์แปลกๆไม่คุ้นไม่ต้องไปรับแล้วไม่ต้องใจดีด้วยนะเพราะผมรู้เลยว่าดาวพุธเป็นดาวที่ใจดีลังเลใจอ่อนเนี่ยก็จะมีปัญหาได้นะครับตรงนี้เห็นไหมเพราะเราปฏิเสธไม่ได้เดี๋ยวเราก็เสียเงินเสียทองอีกแต่ถ้าเราไม่รับก็ตัดตอนไปเลยก็จะเป็นการดีนะครับตรงนี้ นะให้รู้ไว้เลยนะครับ แล้วจังหวะที่สองครับดาวอาทิตย์มาครับ วันที่สิบเจ็ดธันวาคมไปแล้วอาทิตย์เล็งลัคนาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเดินทาง เดินทางไกลกลางเดือนธันวาคมถึงกลางเดือนมกราคมแสดงว่ามีเกณฑ์ได้ดีไม่ดีได้ไปเที่ยวนะครับเนี่ยช่วงสิ้นปีแหมดีเลยไปรับอากาศเย็นๆนะครับ หรือดาวอาทิตย์มาจากเรือนสหัชชะแปลว่าการติดต่อเดินทางสื่อสารเจรจาจะดีนะครับให้โชคให้ลาภด้วยเพราะดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเทวีโชคอ่ะยิ่งใหญ่ดุจราชินีอะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นถึงแม้ดาวตัวเองหลังเจ็ดธันวาจะเข้าเรือน อริใช่ไหมครับแต่ดาวอาทิตย์มาช่วยอยู่แล้วนะครับตรงนี้ แล้วปีนี้ ดาวเราเข้าเรือนอริก็จริงนะ แต่ดาวพฤหัสบดียังโคจรเป็นราชาโชคและได้น่ารักอุดมเกณฑ์ในเรือนลาภะก็แปลว่าเป็นตัวช่วยเราผู้หลักผู้ใหญ่ยังเมตตาช่วยเหลืออุปถัมภ์เราได้ก็จะเป็นการดีนะครับตรงนี้เพราะนั้นบอกเลยว่าไม่ได้ดูไม่ดีเลยนะครับตรงนี้เพียงแต่ว่า ช่วงนี้เราจะต้องเข้าใจสถานการณ์หน่อยถ้าทุกอย่างมันไม่เอื้อไม่เป็นใจอะไรกับเราเหมือนในช่วงกลางปีต้นปีที่ผ่านมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับหรือ คิดก่อนพูดสงบวาจาทำตัวสงบเสงี่ยมเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักไม่ไปพูดเยอะไม่ไป action เยอะก็จะไม่โดนอะไรนะครับนะแต่ถ้าพูดมากเนี่ยโอ้โหปากมีสีได้เลยนะครับมีทะเลาะมีเช้ามีอะไรได้เชกเช่นเดียวกันนะแต่ถ้าเราเรียบร้อยทำตัวดีๆทุกอย่างผ่านได้หมดนะครับตรงนี้ อ่ะทีนี้มาดูการเงินและโชคลาภกันบ้างนะครับ ก็แน่นอนครับ การเงินโชคลาภผมเชื่อว่าถ้าจะโดดเด่นเนี่ยโดดเด่นมากขึ้นก็คือช่วง วันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนถึงวันที่ เจ็ดธันวาคมเห็นไหมเพราะช่วงนี้ดาวประจำตัวเราโดดเด่นเนี่ยก็จะ make money หาเงินหาทองได้เยอะแยะเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าดาวอังคารจะลอยอยู่ในเรือนอรินะครับ แต่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเทวีโชคครับแสดงว่าเราเนี่ยต้องยอมไปบุกเบิกไปฝ่าฟันไปแก้ไปหาไปทำอะไรที่เหนื่อยที่ไม่ตรงกับใจเราก่อนสุดท้ายเนี่ยจะได้รับการอวยยศอวยตำแหน่งหรือจะได้รับผลงานที่ดีหรือจะประสบความสำเร็จ นี่คือมันแฝงไว้นะครับไม่ใช่ว่าอรินั้นจะทำให้เราแย่จะเสียจะพังจะเจ๊งไม่ใช่นะครับ หรือมีคนไม่ชอบขี้หน้าเราเราก็อย่าไปทำอะไรเขาปล่อยผ่านเดี๋ยวก็หลุดครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นช่วงนี้งานจะหนักงานจะเยอะ แต่เงินก็จะมาด้วย ได้เงินได้ทองนั้นในเรือนการเงินไม่มีดาวอะไรมาทำมุมถึงก็แปลว่ายังจะได้ต่อทำต่อหรือดีไม่ดีเนี่ยนอกจากได้ด้วยตัวเราเองก็ได้จากการทำงานไง เพราะว่าอะไรดาวการงานดาวพฤหัสไปลอยอยู่ในเรือนลาภะอ่าอย่างนี้ก็ดีหรือดาวตัวเองใช่ไหมครับไปอยู่ในเรือนปัตตานีปัตตานีไปอยู่ลาภะได้จากคนรักคู่ครองหุ้นส่วนลูกค้าช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์เราให้เรามีเงินมีทองผ่านได้ในถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับไม่ได้มีปัญหานะแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างหรือราหูไปลอยอยู่ในเรือนการงานก็แปลว่าอะไรใช้สื่อออนไลน์ใช้อินเทอร์เน็ตใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ในการทำงานก็จะทำให้เราได้เงินมากขึ้นไวขึ้นอ่ะเพราะสื่อออนไลน์เนี่ยจะทำให้เราเข้าถึงคนได้ เป็นกอบเป็นกำแม้ขณะเรานอนอยู่เขาก็ยังมีคนดูเราอยู่ได้ให้เงินเราได้เห็นไหมนี่แหละเงินมันจะมามากขึ้นก็คือใช้สื่อออนไลน์เพิ่มขึ้น นะครับหรือพูดจาเจรจาติดต่อสื่อสารเยอะหน่อยแต่ผมดูแล้วมันจะแบ่งเป็นสองเฟสก็คือหลังยี่สิบสี่ถึงเจ็ดเนี่ยมันจะพูดแป๊บๆเดี๋ยวก็ได้เงินได้ทองพูดง่ายๆพูดนิดเดียวแล้วได้ตังค์แต่ถ้าหลังวันที่เจ็ดธันวาไปแล้วเนี่ยโอ้ต้องพูดปากเปียกปากแฉะเหนื่อยหน่อยพูดสามรอบสี่รอบห้ารอบก็ต้องพูดแล้วเงินแล้วทองก็จะตามมานะครับรู้ไว้เลยแล้วอย่างไรก็ตามดาวการเงินเราเป็นดาวจันทร์เนี่ย มันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเจรจา service บริการดูแลรับใช้ถ้าเราทำได้เงินก็ยังมา ทีนี้มาดูเรื่องโชคโชคเนี่ยดาวอังคารเลยเจ้าเรือนลาภะไปเป็นอริเห็นไหมก็มีสิทธิ์ที่จะได้โชคน้อย คือถ้าพื้นดวงดาวอังคารไม่ดีเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องงดไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปเสี่ยงโชคทีหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมครับเพราะยี่สิบเจ็ดหรือสามสิบเอ็ดหรือหนึ่งมกราเลยดาวโชคลาภเล็งกับตัวเราก็แปลว่ามีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเยอะอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคนจะถูกเนี่ยก็ยังถูกได้อีกเพราะว่าถ้าพื้นดวงเดิมดีเนี่ย แต่การถูกครั้งนี้มันจะมีสองแบบก็คือว่า ถูกรางวัลนะครับแล้วก็ตังหมดไวอ่ะพูดง่ายว่ามาเร็วไปเร็วโชคมาอู้ถูกรางวัลแล้วก็ละลายไปกับค่านู่นค่านี่หมดหรือสองกว่าจะถูกมันต้องมีปัญหาก่อนนะ อะไรแบบเนี้ยเช่นโอ้โหมีอุปสรรคในการที่จะซื้อจะได้เลข โอ้โหอะไรแบบเนี้ยหรือระวังอย่างนี้นะ เคยได้ยินใช่ไหมครับหวยสามสิบล้านน่ะ ซื้อแล้วไม่ได้เซ็นซื้อแล้วทำหายเนี่ยอันนี้ต้องระวังเลยนะ เดี๋ยวมันจะถูกแล้วมันจะกลายเป็นคดีฟ้องร้องโอ้โหกว่าจะได้เงินนี่เหนื่อยเห็นไหมเพราะนั้นถ้าเสี่ยงโชคอะไรต้องมีหลักฐานรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับอ่าเราจะได้รอดหรือ เลขที่ออกออกไม่ตรงกับใจเราซื้อ เพราะเป็นอริไงมีมีสิทธิ์จะออกแบบกลับหน้ากลับหลังอ่ะสามสี่ไปออกสี่สามอ่ะถ้าซื้อเสี่ยงโชคก็ต้องเผื่อตามนี้นะครับหรือหลับตาหยิบไปเลยเพราะเป็นอริคือไปคาดหวังมากไม่ได้ตั้งใจเลขนี้มันไม่ออกแล้วก็หยิบหยิบไป อันนี้ก็ได้แต่แน่นอนครับเป็นเทวีโชคซื้อกับผู้หญิงไว้ก่อนจะเป็นการดีนะครับตรงนี้ดาวอังคารเป็นดาวที่ต้องออกแรงใช่ไหมอ่าถ้าซื้อแถวใกล้ฟิตเนส เนี่ยต้องออกแรงออกกำลังได้ อังคาร เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอ่ะซื้อซื้อแถวโรงงานซื้อแถวแถวสถานที่ที่เขา ฆ่าสัตว์อ่ะโรงฆ่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเออผมก็ได้หมดหรือซื้อแถวแถวสถานีตำรวจครับเออสถานีตำรวจค่ายทหารกรมทหารมีเกณฑ์จะถูกรางวัลครับ เพราะดาวอังคารนี่หมายถึงสถานที่เหล่านี้เออเห็นไหมถ้าใครอยากมีโชคมีลาภซื้อกับผู้หญิง สถานีตำรวจ แล้วก็ ค่ายทหารได้หมดฟิตเนสออกกำลังกายเห็นไหมจะนำโชคนำลาภมาให้เรานะครับตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะ ดาวอังคารอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับ ก็จะอยู่ร่วมกันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด อยู่ถึงวันที่สิบเจ็ดแหละอ่าเนี่ยเพราะนั้นเดี๋ยวก็จะย้ายแล้วนะก็จะหลุดนะเพราะว่าอาทิตย์อังคารนี่เป็นคู่ผู้ซุ่มซ่ามอุบัติเหตุด้วยแล้วไปลอยอยู่ในเรือนอริด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะฟกช้ำดำเขียวแสดงว่าช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังหน่อยมีสติหน่อยนะครับ ทีนี้มาดูการงานกันบ้างครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าการงานอย่างไรก็ตามยังโดดเด่นนะครับดาวการงานดาวพฤหัสไปเล็งกับดาวศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชคเห็นไหมงานยังมีเข้ามา งานยังเป็นอุดมเกณฑ์แต่ช่วงนี้ดูแล้วต้องได้งานแบบเบิ้ลๆแน่นอน นะครับ งานลาดงานหลวงงานโปรเจกต์งานอะไรต่างๆ และที่สำคัญครับดาวการงานเราพักองศาครับงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆสินค้าเก่าๆเอากลับมาทำใหม่ได้เลยจะดีมาก แล้วดาวการงานไปเล็งกับดาวศุกร์ ของกินอาหารเสื้อผ้าโดดเด่นความงามได้ ดาวศุกร์มาในวันที่หนึ่ง ธันวาคมนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในภพปุตตะไหมแสดงว่างานเป็นโปรเจกต์งานเป็นจ็อบจ็อบเคสเคสลายลายคนๆเนี่ยทำไปเลยครับจะประสบความสำเร็จ จะดีมาก แล้วราหูอีกก็ไปรออยู่เรือนการงานถ้าใครยังไม่ได้เปลี่ยนงานถ้าอยากจะเปลี่ยนช่วงเวลานี้เปลี่ยนได้เลยหรือจะมีวิธีการใหม่จัดโต๊ะทำงานใหม่มีรูปแบบใหม่ๆมาช่วยในการทำงานเครื่องมือใหม่ในการทำงานทำไปเลยครับดีสุดๆรู้ไว้เลย ดีแน่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ย ราหูเข้าเรือนการงาน ดาวพุธ ดาวอังคารดาวอาทิตย์เป็นอริเนี่ยโอ้โหแปลว่าอยู่ไม่ได้แล้ว อึดอัดเต็มที่แล้วเลยต้องเปลี่ยนเนี่ยรู้เลยมาทางนี้แน่นะครับหรือมันมีอะไรให้ต้องไปบุกเบิกในช่วงแรกๆยังไม่ลงล็อกไม่ลงตัว นะครับก็ทำไปก่อนอดทนไปก่อนนะครับเพราะมันเป็นช่วงจังหวะดวงดาวแล้วแต่อย่างไรก็ตาม มีทั้งเทวีโชคมีทั้งอุดมเกณฑ์ผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ แล้วดาวราหูเนี่ยที่จะมาจาก ที่มาทับในเรือนการงานเราเนี่ยเข้ามาจากเรือนดีนะครับเรือนสุภะนะครับเรือนแห่งความสำเร็จแปลว่าหนักเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จอย่างแน่นอนมั่นใจได้นะครับตรงนี้ลุยทำไปเลยนะครับ ความรักกันบ้างครับ ความรักคือดาวพฤหัสอ่าดาวพฤหัสพักองศาระวังคนรักเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ สอง ดาวพุธจะมาเห็นไหม ดาวตัวเองจะไปอยู่ในเรือนคนรักพอดีเลยในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนถึงที่เจ็ดธันวาคมแสดงว่าช่วงนี้ยอมได้ก็ยอมน้ำเย็นเข้ารูปนะครับเพราะดาวตัวเองไปปะในเรือนคนรัก ยอมแล้วจะดีอ่ายอมแล้วจะผ่านได้นะครับ แต่ถ้าดื้อแพ่งก็มีสิทธิ์จบเหมือนกัน นะ ต่อมาครับดาวอาทิตย์มาอีกครับ เป็นเทวีโชคในเรือนคนรัก แสดงว่าคู่จะให้โชคให้ลาภหลังสิบเจ็ดธันวาคมคู่สายเปย์ได้เลยหรือพาแฟนไปเที่ยวไปทำบุญไปมีความสุขด้วยกันนอกสถานที่ นะครับชัดเจนเลย อาทิตย์มาจากเรือนสหัสชาไงก็เดินทางเดินทางแล้วมีโชค สองดาวตัวเองไปอยู่ในเรือนอลิเนี่ยแปลว่าทำอะไรมากไม่ได้อยู่แล้วช่วงปลายปีไปเที่ยวดีกว่า ลาพักร้อนบ้างอะไรบ้างเห็นไหม ไปอยู่กับแฟนกับคนรักหรือถ้าเป็นคนโสดก็ได้เจอคู่ที่เปย์ ลักษณะคือรู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ได้หรือจะรู้จักจากสื่อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราได้คุยได้คบกันแล้วคนใหญ่คนโตเลยนะดาวอาทิตย์เนี่ยชื่อเสียงและเกียรติยศ คนโอ้โหไม่ธรรมดาบอกเลยแล้วดาวคนรักก็ยังอยู่ในเรือนลาภะอีกนะครับได้หมด ความรักถือว่าอยู่ในมุมดีนะครับถ้าเรายิ่งพูดดีเจรจาดีเราก็จะรอดนะครับบอกไว้เลยนะครับตรงนี้ สุดท้ายท้ายสุดเรื่องครอบครัวลูกและบริวาร อ่าแน่นอนครับ ดาวพุธครับเป็นตัวแทนภพพันธุ พันธุเป็นยังไงครับ อ่าช่วงนี้อยู่ในเรือนอลิอ่าไปดีช่วง ยี่สิบสี่นะครับพฤศจิกายนถึงวันที่เจ็ดธันวาเห็นไหมช่วงนั้นดาว ครอบครัวได้ อุดมเกณฑ์มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถใหม่ก็ได้แต่ใครที่สั่งจองอยู่อยากซื้อจัดได้เลยนะครับปีที่แล้วก็ดูอย่างเงี้ยดาวพุธเล็งลัคนามีลูกดวงคนหนึ่งซื้อรถใหม่ช่วงเวลานี้ถอยรถพอดีมาให้หาเลิกหายามให้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็ ชัดเจนข่าวดีจะมาช่วงยี่สิบสี่พฤศจิกายนถึงเจ็ดธันวาคมนะครับ หรืออยู่กันได้ดีมีความสุขแหละอ่ะแต่พอหลังจากนั้นครับเข้าเรือนอลิเห็นไหมเจอดาวอังคารไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมก็สิ้นปีพอดีเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องการสื่อสารคำพูดพ่อแม่ญาติพี่น้องอ่ามีธุรกิจกงสีอะไรก็ต้อง ระวังทะเลาะกันหรือข้าวของในบ้านชำรุดเสียหาย ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนไปก็แล้วกันหรือขับรถเนี่ยอย่าหัวร้อนอย่าอารมณ์รุนแรงไม่งั้นเดี๋ยวก็มีปัญหาแน่นอนนะครับประกันรถอย่าให้ขาดนี่คือทางแก้เพราะถ้าเฉี่ยวชนอะไรขึ้นมาเราก็มีประกันก็จะเคลมได้นะครับตรงนี้อ่ารู้ไว้เลยนะ ส่วนในเรื่องบริวารนี้โดดเด่นครับหลังวันที่หนึ่งธันวาถึงยี่สิบหกธันวาเพราะดาวปุตตะเป็นเกษตรมั่นคงโอ้โหมีลูกน้องมีทีมงานมีพนักงานกระจายงานให้ทำกันไปเลยนะเขาจะขยันตั้งใจและไปเล็งกับดาวการงานอีกอะโอ้โหเลิศเลอ perfect บอกเลยยิ่งถ้าเรามีกระตุ้นยอดนะอ่าช่วงท้ายปลายปีใครทำได้เพิ่มอีกเท่านี้นะจะให้โบนัสพิเศษโอ้โหรับรอง ทำจนเรารวยเลยอ่ะเขาเรียกว่าบริวารพารวยครับฮะพูดอย่างนี้เลยนะครับหรือลูกให้โชคก็ได้ลูกเอาเงินมาให้เราลูกดีทำตัวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในคำสั่งโอวาทเราแหมเราก็จะมีความสุขเห็นไหม เพราะฉะนั้นบอกเลยนะครับว่าอันนี้ดีกับเรามากๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง กระจายงานหรือไปคุยอะไรเกี่ยวกับลูกหรือพาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวไปทำบุญมีความสุขครับบอกเลยนะยินดีด้วยนะแล้วก็ท้ายสุดครับเลขนำโชคครับสี่สามหนึ่งห้าหกเห็นไหมห้าหกก็เล็งกันอยู่ ขอให้ชาวมิถุนเฮงๆรวยๆในสิ้นปีนี้เลยนะครับและนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ แอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่สี่สิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับ ช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้ามานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกตเทวานะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ